สวัสดีครับผมช่างใหญ่นะวันนี้จะมาสอนตัดผมทรงฟาร่าสั้นได้รับเกียรติจากนางแบบลูกค้าจริงชื่อคุณอะไรครับ
อุไรวรรณค่ะ
อุไรวันมาจากที่ไหน
ห้วยขวางค่ะ
ไม่ขวางนะแต่ช่างใหญ่จะตัดสั้นขึ้นไป ให้เหลืออยู่แค่7 นิ้วแล้วก็ผมเป็นรูปตัวยูนะข้างบน เป็นตรงนี้นะครับเราจะตัดเสร็จให้มันเส้น layer ขึ้นมาครับ ประมาณสัก4 นิ้ว ตัดไปเลย พอปล่อยลงมาปั๊บ มันจะทุยอยู่ต่ำๆ guideline เห็นไหมเนี่ยตัดเลย ผมขึ้นทรงด้านหลังนะ ขึ้นทรงหลัง ตัดเลยครับ ตัดเลย ยกผมยก90 องศานะ ผม layer ขึ้นไปก่อน เดี๋ยวความยาวค่อยตัดทีหลัง คุณค่าเท่ากัน เราจะตัดก่อนหรือตัดหลังก็คุณค่าเท่ากันนะ แต่ช่างใหญ่ขอเลือก layer ก่อน ทีนี้ เรามาหาความยาวข้างหน้า ตกลงลูกค้าไว้ที่ปลายจมูกก็ตัดที่ปลายจมูก ปลายจมูก ยกขึ้น ตัดเลย ยกขึ้นเลยนะ โน้มไปข้างหน้า90 องศาแล้วตัดเลย ผมส่วนหน้าทั้งหมดโน้มไปเลย แล้วก็ตัดซะ ตัด ยกขึ้นมาเลย ยกขึ้นมาตัด ตัดตรงๆเลยผมบาง สองซอกก็หมดแล้วด้านซ้ายเนี่ย ตัด หวีหน้าหูหลังหูอย่างละหนึ่งหน้าหวียกขึ้น90 องศาแล้วตัด ผมบางก็ตัดตรงๆเลย หวีมาประกบกันเลย ตัด90 องศา ดูแล้วตัด ข้างๆนี้ ข้างขวาก็ยกหวีเข้าหวีออก หวีให้ตึงดึงให้เรียบ90องศาแล้วตัด หวีส่วนหน้ามา ซ้ายขวาทำเหมือนกัน ยกขึ้น90องศาแล้วตัด แล้วก็หวีเสย หวีเสยมาหลังบ้านเนี่ยยกขึ้น หวีเข้าหวีออก ยก180องศาแล้วตัด ตัดปลายออกเชื่อมกับผมฝรั่ง ยกขึ้นมาตัด ลบมุมมันออกนิดนึง ยกขึ้น ยกเช็คนะหลังจากเราตัดแนวตั้งแล้ว มีนมไปข้างหลัง แล้วก็ตัด90องศา ยกขึ้น ตัดซิกแซก ตัด เมื่อกี้เราตัดแนวตั้งใช่ไหมแต่เราเช็คแนวขวาง แนวขวาง ตัดปลายออก ที่เรามาตัดปลายออกนิ้วหนึ่ง มันเรื่อยๆไหม เรื่อยๆมีลงมาคีบลงมาตัดไปเลยเอาไปนิ้วหนึ่งเนี่ย ตัดซิกแซกนะ มีลงมาตัด มีลงมาคีบแล้วตัด คีบลงมาแล้วตัด ตัด คีบลงมาแล้วตัด ไม่หมดก็ตัดให้หมดซะ คีบลงมาแล้วตัด เข้าใกล้ไหล่ บีลงมาตัด ตัดออกนิ้วหนึ่ง ต้องไว้ของนิ้วหนึ่ง นิ้วหนึ่ง หวีลงมา ถ้ามันเหลือก็ตัดให้หมด หวีมาตัด เชื่อผมนะเหลือนิดหน่อย ตัดให้หมด ตัดทีนี้เราก็มา สไลด์ปลายให้มันบาง back scissor เข้าไป back scissor เข้าไป สโตรกคัดเบาๆ ด้านข้าง เชื่อม ที่มาตัดแต่ปลายนิดเดียว เชื่อมด้านข้างเลยนิดเดียว พอ วัดมาเหลืออยู่7 นิ้วนะ ข้าง มีเชื่อมแล้วก็ตัดแต่ปลายออก วัดมาเหลืออยู่7 นิ้ว เท่ากันแล้วสองข้างซ้ายขวา นี้ผมมาดูตัด เชื่อม ผมบางก็ดึง45 องศาพอ 45 องศา ถ้ายก90ผมมันจะบาง มันสูงเกิน นี้เราก็มาสไลด์ออก สไลด์ไปปลายอย่างเดียวยกขึ้น ไปปลายเดียว ข้างหน้าไปปลายนิดนึง หลังไม่หูก็สไลด์ออกเยอะนิดนึง ใช้ปลายกรรไกรเจาะ สไลด์ที่มันหนา เราเลือกทำเอา ไม่ได้ทำทุกช่อนะ เฉพาะจุด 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 วันนี้จะได้เป็นฟาร่า มุมเข้าหรือมุมออกดีลูกค้า
ค่ะก็แล้วแต่อาจารย์เลยค่ะ
ถ้าผมน้อยๆอย่างเงี้ยผมแนะนำให้ไดสวอนออกไปเลย จะได้ดูหนาขึ้นดูเยอะขึ้น
ค่ะ
แต่ถ้าผมเยอะก็ม้วนเข้าแค่นี้ สตูคัดเบาๆ ความยาว เหลืออยู่7 นิ้วลูกค้า แต่ก็ layer ขึ้นมา4 นิ้ว 4 นิ้วประมาณนี้ ได้ความทุย ลูกค้าก็ ให้ใส่โฟมนิดหน่อยเพื่อได ถ้าไดอย่างเดียวมันอยู่ไม่นานมันอยู่ไปถึง
แต่ลูกค้าแบบ
ห้วยขวางครับมันจะอยู่แถวไอ้ศาลอาญากรุงเทพใต้อะ
แต่นิดนึง
ใส่โฟมนิดนึง
อ่อนๆนะคะอ่อนๆให้อยู่นิดนึง
แล้วก็สเปรย์ไม่แข็งไม่สเปรย์อ่อนดิ
เอาอ่อนแล้วกันค่ะ
อ่อนนะสเปรย์ฝุ่นแล้วกัน เขย่าเขย่า ให้มันเด้งๆให้ลอนเด้งๆผมมันจะดูเยอะขึ้น หลับตาไปเลยครับ ทรง ยูนิเซ็กหรือว่าฟาร่าสั้นนะ ความยาว7 นิ้ว ยิ่งสั้นกว่านี้มันก็จะม้วนยาก อัดมันเข้าไป ร้านกำเนิดซาลอนตั้งอยู่ปากซอยพหลโยธิน 52 ตรงข้ามตลาดสดยิ่งเจริญเขตสายไหมครับกทม หาไม่ยาก สำรองจองคิวมาได้ ที่เบอร์โทรศัพท์ 062 548 3999 และ 081 985 6234 นะ ลูกค้าดูข้างหลัง เป็นไงบ้าง
ถูกใจค่ะสวยค่ะ
ถูกใจนะสวย ก็แถวห้วยขวางน่าจะมีร้านใดได้อยู่มั้งแบบนี้เยอะแยะ หาให้เจอ หน้าแก่ๆเก่าๆหน่อย ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่นิดนึงนะช่างที่จะได้แบบนี้
ค่ะ
นะครับยกเว้นช่างอู้คนเดียวที่หน้ามันเด็กอยู่ นะครับก็ได้ ตรงนี้นะครับก็ ผมมันไม่ได้ดูหนานะแต่ว่าการไดม้วนลอนไดให้เป็นตะปริงทำให้ผมดูหนาขึ้นเหมาะสำหรับผมบาง คนที่ผมน้อยนะครับแนะนำให้ไดสวอนออกนะหรือว่าไดทรงฟาร่านะ แต่ถ้าผมลูกค้าที่เยอะมากแนะนำให้ไดม้วนเข้า ม้วนเข้าผมมันก็จะดูน้อยนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณลูกค้าที่อนุญาตถ่ายคลิปวิดีโอสอนผมลง YouTube ก็กลับไปดูฟรีได้เนื่องจากแอบดูคนอื่นมานานแล้ว สบายใจไหมวันนี้
ค่ะถูกใจมากเลยค่ะ
<laughs> นะก็วันนี้ลาไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับสวัสดีครับขอบคุณครับเพื่อนบ๊ายบาย